สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจริญพาน ชาแนล ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยม จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงเจริญพานรีวิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มารีวิวรถเก๋งนะคะ Honda Civic เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ได้เป็นชุดแต่งแบบใหม่ Minor Change เลยนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์ของ Honda Civic คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านั่นเองนะคะ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันของรถคันนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์ช่วงนี้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ในส่วนของเลขไมล์ของคันนี้นะคะ วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เรามาดูชุดแต่งรอบคันของ Honda Civic คันนี้กันนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ชุดแต่งรอบคันของคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบสปอร์ตนะคะ แบบใหม่ Minor Change เลยนะคะ ตอบโจทย์วัยรุ่นนะคะ แน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ดีไซน์เท่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบ Minor Change นะคะ มีโครเมียมตัดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ตัดกับโลโก้ Honda นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ มีเป็นไฟ multi reflector นะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาอีกด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ ส่องสว่างแบบสว่างมากๆเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ด้วยนะคะ ได้ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Smart Entry อีกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ กล้องมองหลังของเขานะคะ มองได้สามทิศทางเลยทีเดียวนะคะ เราไปดูด้านในกันค่ะ มาดูข้างในรถคันนี้กันนะคะ ด้านในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ เพดานเป็นสีเทานั่นเองนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของปุ่มปรับกระจกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ปรับทิศทางได้อัตโนมัติอีกด้วยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มรับสายปุ่มวางสายด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Cruise Control อีกด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ จะแบ่งเป็น สอง หน้าจอนะคะ หน้าจอด้านล่างจะเป็นอนาล็อกนะคะ ด้านบนจะเป็น Full Digital นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ เรื่องระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ เขามีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วย สอง คู่หน้านะคะ พร้อมกับเบรก เอ บี เอส นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะมีปุ่ม Eco Mode ด้วยนะคะ เวลาใช้งานก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะทำงานของเขานะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะเพิ่มในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของหน้าจอของเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมีระบบนำทางในตัวด้วยนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ไม่มีหลงแน่นอนนะคะ ระบบแอร์คันนี้นะคะ เป็นออโต้ด้วยนะคะ ปรับทิศทางได้นะคะ ปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ห้า speed ด้วยค่ะ คันนี้นะคะมีปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ๊บนะคะ นี่เลย ทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบรถนะคะ แนวแบบนี้นะคะ Civic นะคะ ต้องมาดูรถนะคะ มาทดลองขับได้ฟรีๆเลยนะคะ เรามีบริการให้คุณลูกค้าทดลองขับฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ เรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ต่างจังหวัดไกลแค่ไหนแล้วก็สามารถไปส่งรถให้ลูกค้าได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักมาได้ที่เพจ Facebook นะคะ รถยนต์มือสองเจริญพานและตนสิน หรือว่าจะเป็น Line at CPRS ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนทหารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี บริษัทเราจะตั้งอยู่ที่ตรงข้ามกับศูนย์รถยนต์โตโยต้าจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตของเราสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ